สวัสดีครับข้อพระประจำวันวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรม มัทธิวบทที่ห้าข้อแปด คนที่ใจบริสุทธิ์ก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้เห็นพระเจ้านะครับมัทธิวบทที่ห้าข้อแปดพระคัมภีร์บอกว่าคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์จะเป็นสุข พระเยซูได้เทศนาบนภูเขาในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้านะครับตั้งแต่ ข้อที่สามบอกว่าบุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณผู้นั้นเป็นสุข เพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขานะครับเราจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะฮะเราไม่สมบูรณ์เรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงบุคคลที่โศกเศร้าผู้นั้นก็เป็นสุขเพราะเมื่อพระเจ้าปลอบประโลมใจเขานั้นสันติสุขของพระองค์นั้นก็จะกลับคืนมานะครับ บุคคลที่มีใจอ่อนโยนผู้นั้นเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก บุคคลผู้ใดที่หิวกระหาย ในทางของพระเจ้าความชอบธรรมของพระองค์นั้นก็เป็นสุขนะครับ แล้วก็บุคคลผู้ใดมีความกรุณาผู้นั้นก็เป็นสุขเพราะเขาจะได้รับพระกรุณาจากพระเจ้าตอบ มีความเมตตากรุณาต่อมนุษย์นะครับ บุคคลผู้ใดที่มีใจบริสุทธิ์มีใจคิดดีนะครับมีเจตนาดีคิดแต่สิ่งที่ดีไม่คิดร้ายต่อคนอื่นนะครับผู้นั้นก็เป็นสุขเพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้า บุคคลผู้ใดที่สร้างสันติผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเขาว่าบุตร และบุคคลผู้ใดที่ต้องถูกข่มเหงเพราะความชอบธรรมผู้นั้นก็เป็นสุขเพราะเขาได้แลกเปลี่ยนความชอบธรรมยืนหยัดในทางที่ถูกต้องเขาจะได้รับแผ่นดินของพระเจ้าเป็นมรดกนะครับ ฉะนั้น และบุคคลบุคคลผู้ใดเมื่อถูกติเตียนนะว่าร้าย ในสิ่งที่เป็นความเท็จท่านก็เป็นสุขชวนชื่นชมยินดีเถิดเพราะบำเหน็จของท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์เพราะเขาก็ได้ข่มเหงคนอื่นๆเช่นผู้ชนะในอดีตนะครับคนทั้งหลายที่อยู่ก่อนหน้าเราและเขาก็จะข่มเหงพระเยซูเช่นเดียวกันนะครับเรายืนหยัดนั้นถ้าเราเห็นดูแล้วเนี่ยนะครับพระเยซูสอนให้เรานั้นมีหัวใจที่หนักแน่นมั่นคงนะเป็นสุขโดยที่เรามีศูนย์กลางอยู่ที่พระเจ้าถ้าเราให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะครับเรายินยอมที่จะตายต่อเนื้อหนังของเราและให้พระเจ้าเป็นใหญ่ พระองค์ก็จะประทานสันติสุขให้กับเรา พระคัมภีร์ได้บอกต่อในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ดนะครับพระเยซูได้สอนต่อว่าเราได้มอบสันติสุข ไว้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขที่เราให้แก่ท่านทั้งหลายนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ สันติสุขที่พระเยซูให้กับเราไม่เหมือนโลกให้นะครับอย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย โลกไม่สามารถให้สันติสุขแท้นะครับแต่พระเจ้าให้สันติสุขที่แท้จริงโลกอาจจะให้ความหวังให้ดูเหมือนกับสิ่งที่มาเย้ายวนนะฮะให้ความรู้สึกมีความสุขสนุกสนานหรือความภาคภูมิใจ นะฮะในความสำเร็จหรือในชัยชนะแต่ความรู้สึกเหล่านั้นไม่ใช่สันติสุขที่แท้จริง มันก็จะหายไปเหมือนเด็กที่ได้ของเล่นนะครับเล่นไปสักพักหนึ่งก็เบื่อแล้วก็แสวงหาสิ่งอื่นเพราะสิ่งที่ไม่สามารถเติมให้มนุษย์มีสันติสุขที่แท้จริงมันได้หายไปสิ่งนั้นคือความสัมพันธ์กับพระเจ้าการที่เอาพระเจ้ามาเป็น ศูนย์กลางในชีวิตเพราะเราถูกสร้างโดยพระเจ้า เราถูกสร้างโดยพระองค์เป็นพระผู้สร้างเราจึงต้องกลับมาหาพระองค์พระผู้สร้าง มนุษย์แสวงหาพระเจ้ามาโดยตลอดนะครับนั้นมนุษย์ทั้งหลายจึงอธิษฐานขอพระเจ้าสูงสุดเราจึงมีการสร้างพระต่างๆที่เป็นพระพระเจ้าสมมุติขึ้นมาเพราะ ลึกๆข้างในเรานั้นแสวงหาอยากจะกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพียงแต่เรานั้นยังไม่เจอนะฮะพระองค์ต่างหากเป็นผู้ที่ริเริ่มและเป็นผู้ที่ยื่นพระหัตถ์ของพระองค์มาเพียงแต่เรานั้นตอบสนองฉะนั้นพระเยซูบอกนะครับว่าสันติสุขที่พระเยซูให้กับเรานั้นโลกไม่สามารถให้ได้นะครับ และในโรมบทที่แปดข้อหกด้วยว่า ซึ่งปักใจอยู่กับเนื้อหนังก็คือความตาย มนุษย์เราทั้งหลายเนี่ย มนุษย์ประกอบด้วย ร่างกายจิตใจนะครับและ กิเลสตัณหานะที่อยู่ในจิตใจของเราแล้วรวมทั้งจิตวิญญาณนะครับ ร่างกายและจิตใจเราเนี่ยก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความบาปและแสวงหาสิ่งที่เป็นเนื้อหนังก็คือความสนุกความสนานกิเลสตัณหากิเลสทางตากิเลสทาง ความคิดนะครับกิเลสตัณหาต่างๆที่ตอบสนองเนื้อหนังของเรานะครับแล้วเราคิดว่าการตอบสนองเนื้อหนังนั้นจะทำให้เรามีความสุขที่แท้จริงแต่เปล่าเลยนะครับพระบิดาบอกว่าอะไรครับถ้าหัวใจที่ตอบสนองกับเนื้อหนังเช่นการเมาสุราการเล่นเป็นพานเกเรการร่วงประเวณีการทำบาปการโกหกการลักขโมยการเอารัดเอาเปรียบ นะครับการชิงดีชิงเด่นการที่เรานินทาว่าร้ายคนอื่นสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนกับเราสนุกเรามันปากหรือว่าเรารู้สึกว่า เราได้ทำในสิ่งที่เป็นความบาปแล้วรู้สึกมัน มีความสุข สิ่งเหล่านั้นกลับเป็นความตายพระคัมภีร์บอกว่าคือความตาย ถ้าใจเราปักอยู่กับเนื้อหนังนะครับ ก็จะนำไปสู่ความตายแต่ถ้าใจเราปักอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในยุคนี้เราอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าในฐานะที่พระองค์เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่สถิตอยู่ในจิตวิญญาณของเราและพระองค์จะทรงช่วยเราผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะให้ความปลาบปลื้มใจความดีสันติสุขความรักความเมตตาการให้อภัย นะครับเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับเนื้อหนังฉะนั้นถ้าเราปักใจอยู่กับพระวิญญาณนะครับพระองค์ก็จะให้ชีวิตและให้สันติสุขที่แท้จริง เราจะมีความสุขที่แท้จริงความสุขที่พระเยซูตรัสไว้นะครับ โลกไม่สามารถให้ได้เพราะโลกทำสิ่งที่ตามเนื้อหนังนะครับค่านิยมที่เป็นความบาปเนื้อหนังนะครับการนับถือ ความดีของตัวเองก็เป็นเนื้อหนังอย่างหนึ่งเพราะเราบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องมีพระเจ้าก็เป็นเนื้อหนังอย่างหนึ่งนะครับฉะนั้นเราจึงต้องกลับมาหาพระเจ้าพึ่งพาพระองค์และแสวงหาพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะนำมาซึ่งชีวิตที่มีสันติสุขที่แท้จริง สันติสุข ไม่ใช่ไม่ได้เกิดจากความสำเร็จในชีวิตไม่ได้เกิดจากการมีเงินเยอะ ไม่ได้เกิดมาจากการมีชื่อเสียง ไม่ได้เกิดมาจากการมีเพื่อนเยอะหรือสนุกสนานในวงเล่านะครับไม่ความสิ่งต่างๆที่เป็น สิ่งหยากเยื่อทั้งหลายเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดสันติสุขที่แท้จริง สันติสุขที่แท้จริงอยู่ข้างใน นะจิตวิญญาณลึกๆภายในถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์และติดสนิทอยู่กับพระองค์ เราจะไม่หวั่นไหว นะครับเราจะไม่หวั่นไหวพระคัมภีร์จึงบอกนะครับพระเยซูจึงบอกให้เราสร้างชีวิตของเราไว้บนพื้นฐานของศิลาก็คือองค์พระเยซูคริสต์พื้นพื้นฐานในทางของพระเจ้าถ้าชีวิตเรามั่นคงติดสนิทอยู่กับพระองค์นะครับในยอห์นบทที่สิบห้าพระองค์ทรงเป็นเถาเราทั้งหลายเป็นแขนงเราขาดจากพระองค์ไม่ได้เราติดสนิทกับพระองค์เราจะเกิดผลมากในชีวิตของเราและเราจะมีความมั่นคงและมีสันติสุขเราจะไม่หวั่นไหวเราจะไม่เป็นทุกข์เมื่อมีคนนินทาเราจะไม่เป็นทุกข์เมื่อคนพิพากษาตัดสินเราจะไม่เป็นทุกข์เมื่อมีคนปฏิเสธเราจะไม่เป็นทุกข์เมื่อมีคนเข้าใจผิดหรือใส่ร้ายนะครับเราจะมีสันติสุขอยู่เสมอนะฮะไม่มีใครช่วงชิงสันติสุขไปจากจิตวิญญาณหรือจิตใจของเราได้เมื่อเรา ถูกสร้างและติดสนิทอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์อยู่กับพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์งั้นผมอยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ความสุขที่แท้จริงอยู่ในพระเจ้านะครับความสุขที่แท้จริงโลกนี้ไม่สามารถให้ได้โลกอาจจะให้ความพึงพอใจให้ความสะดวกสบายให้ความรู้สึก ดีระยะหนึ่งแป๊บหนึ่งแต่ไม่ยั่งยืน แต่สันติสุขที่แท้จริงมีอยู่ในพระเจ้าเท่านั้นนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับและคนที่เข้ามาฟังดูคลิปนี้นะครับผมอยากหนุนใจท่านให้แสวงหาพระเจ้าถ้าท่านอยากมีชีวิตที่มีความสุขและมีสันติสุขที่แท้จริงจงกลับมาหาพระเจ้าแสวงหาพระองค์และท่านจะพบกับสันติสุขที่แท้จริงนะครับสำหรับคำถามในวันนี้ นะครับอยากหนุนใจพี่น้องลองตอบดูนะครับ คำถามที่หนึ่งคือลักษณะใดจึงจะทำให้เรานั้นเป็นสุขที่แท้จริงประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ท่านจะประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของท่านอย่างไรจากบทเรียนในวันนี้นะครับจากวันนี้ที่ได้รับฟังขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ สรรเสริญพระเจ้านะครับและรักพี่น้องทุกคนนะครับเราจะได้พบกันอีกสวัสดีครับ